สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วันแห่งความหวังกับช่อง Soul Seer Gang ที่วันนี้เราจะมี pick a card ในหัวข้อสนุกๆมาให้เล่นกันในหัวข้อเรื่อง แนวโน้มการลงทุนสำหรับนักลงทุนรายปักษ์ซึ่งสำหรับปักแรกของเดือนพฤษภาคมนี้สายก็ชวนเพื่อนๆมาเล่น pick a card เพื่อ ดูแนวโน้มในการลงทุนสำหรับแต่ละคนนะคะ การลงทุนในปักนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันว่า วันนี้เรามีมา 4 ตัวเลือกนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ตัวเลือกซึ่งเป็นพี่หินสวยๆจากร้าน Sriganenaga Manimantra จริงๆก็ร้านของสายเองนี่แหละเนาะเขาก็หยิบยืมมาให้เป็นตัวเลือกสำหรับ pick a card นะคะ กองแรกจะเป็นหิน Silver Obsidian ในรูปของตัวโทโทโร่นะคะ ใครชอบโทโทโร่ก็เป็นหินกองนี้เลยนะคะ ต่อมา กองต่อมาก็จะเป็นกองของSilver Obsidian แมวกวักนะคะ ใครชอบแมวกวักก็กองที่ 2 ได้เลย จริงๆมันเป็นแนวตั้งนะทุกคน แต่ทีนี้ว่า ถ้าตั้งแล้วมันจะไม่เห็นไงค่ะ ก็เลยต้องเอา ตัวได้เอาอะไรมานี่เนาะไม่เป็นไร เอาไว้อย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยจัดอีกที อันกองที่ 3 จะเป็น Golden Obsidian นะคะ เป็นรูปน้ำเต้าทอง ใครชอบน้ำเต้าทองก็ กองที่ 3 นะคะ เลือกกองที่ 3ไม่เป็นไรตั้งไว้ดีกว่า แล้วก็ กองสุดท้ายจะเป็น Golden Obsidian เหมือนกัน เป็นรูปของ จิ้งจอกเก้าหางนะคะ โอเค ทีนี้ก็ พอมาจะมาดูกันว่า สำหรับท่านทุกท่านที่ชอบลงทุนรายปักปักแรกของเดือนพฤษภาคม 2567 จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวสายจะทิ้งเวลาไว้ให้เพื่อนๆได้ทำสมาธิและเลือก กองไพ่กองที่ชอบสักครู่หนึ่งนะคะ มาแล้วกับคนที่เลือกพลังงานจาก พี่หิน Silver Obsidian รูปโทโทโร่นะคะมาดูกันว่า แนวโน้มการลงทุนของคุณในปักแรกเดือนพฤษภาคม 2567 จะเป็นอย่างไร <laughs> โอเค ของคนที่มาเลือกกองนี้เนาะสายต้องบอกว่าจริงๆคุณเป็นคนมีอาจจะ มีเซนส์เนาะหรือว่ามีโอกาสที่จะฝันเห็นเลขเด็ดอะไรแบบนี้แล้วแหละมีตัวเลขแต่ น่าจะ ข้อแรกเนาะซื้อไว้เยอะละลงทุนไปเยอะละก็เลยปฏิเสธ ญาณอย่างรู้ของคุณหรือ ถึงคุณจะรู้แต่ อีกคนอีกแบบที่มาเลือกกองนี้นะก็คือจะเป็นคนที่ ไม่เชื่อในเรื่องของการลงทุนรายปักษ์อะไรพวกนี้หรือเชื่อในเรื่องตัวเลขอะไรพวกนี้ก็คือจะ เชื่อในเรื่องของการทำงานหนักเนาะก็คือต่อให้คุณรู้คุณเห็นคุณมีคนมากระซิบถึงตัวเลขที่เหมาะสมที่คุณจะลงทุนในปักแรกของเดือนพฤษภาคมนี้คุณก็จะ ไม่ค่อยจะสนใจมันเท่าไหร่นักนะคะ เรียกว่า ประเภทหนึ่งคือ คนประเภทแรกที่มาเลือกกองนี้นะ ลงทุนไปจนเยอะและจนแบบฉันไม่รู้จะเอาที่ไหนไปลงทุนอีกแล้วตอนนี้คือฉันมีความหวังกับสิ่งที่ฉัน ลงทุนไปแล้วเท่านั้นเพราะฉันทำมาเยอะแล้วฉันลงทุนมาตั้งแต่ ปักหลังของเดือนเมษาแล้วปักนี้ก็เลยพอก่อนถึงจะเห็นถึงจะรู้ถึงจะ มีคนมากระซิบ ตัวเลขที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนคุณก็พอก่อนไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้คือลงทุนไปเยอะแล้วกับ อีกประเภทหนึ่งที่มาเลือกกองนี้ก็คือ ท่านที่ ไม่เชื่อในเรื่องของการลงทุนไม่ชอบลงทุนไม่สนใจในเรื่องของการลงทุนใดๆทั้งสิ้นเชื่อมั่นในเรื่องของ การทำงานหนักการสู้ชีวิต การจะได้ ทรัพย์สินเงินทองอะไรอะไรมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการทำงานหนักไม่ใช่การลงทุน นี่ก็จะเป็นอีกไทป์หนึ่งที่จะมาเลือกพลังงานจาก โทโทโร่นะคะเจ้าตัวโทโทโร่ตัวนี้จะเป็นแบบนี้2 type ของเพื่อนๆที่มาเลือกเนาะ โอเคเป็นของแถมเป็นน้ำจิ้มแล้วกันสำหรับ สายลงทุนเนาะสำหรับสายที่ไม่ชอบอาจจะพอแค่นี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าสนใจอยากรู้เนาะก็ได้เอางี้ละกันอีกคำถามหนึ่งที่จะแถมไปก็คือ ตัวเลขของคุณนะคะจะได้มา แบบไหนแบบนี้ดีกว่าจะได้มาจากไหนแหล่งใดอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เห็นไหมเนาะ ไพ่ค่อนข้างย้ำเนาะว่าถ้าเป็นสายลงทุนที่มาเลือกกองนี้ จะ เป็นคนที่ ลงไว้หลายตัวละลงไว้หลายตัวเลขละ ลงทุนไปกับตัวเลขหลายตัวแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะแล้วก็ ใช้การลงทุนไปเยอะแล้วแหละซึ่งเลขส่วนใหญ่ที่คุณลงทุนไปเนี่ย ก็จะเป็นเลขเกี่ยวกับ ใส่ตีว่าเป็นเลขเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินที่คุณมีเนาะเพราะว่า ไพ่3ใบนี้เนาะ จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเกี่ยวกับการทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะการเก็บรักษาหรือการประคับประคองสถานการณ์ซึ่ง อะไรแบบนี้ก็จะค่อนข้างเกี่ยวเนื่องกับ เป็นเลขเกี่ยวกับที่ดินละกันที่ดินเลขที่บ้านหรืออะไรที่คุณลงไว้เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ถ้าเป็นใบแรกนี้ก็จะเป็นหมายเลข67เนาะ ใบที่2จะเป็น หมายเลข30ส่วนใบสุดท้าย จะเป็นหมายเลข58ก็ไม่รู้ว่ามันไปตรงหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสดีในการลงทุนสำหรับปักนี้หรือเปล่านะคะก็ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้นักลงทุนที่มาเลือก พี่หิน กองที่1ไพ่กองที่1กับพี่หิน โทโทโร่แล้วกันนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณที่ทุกท่าน ติดตามนะคะเข้ามาร่วมสนุกกันในช่องของ Soul Seer Gang แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยถ้าถูกใจนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปอะไรมาให้ร่วมสนุกก็ โปรดติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ มาถึงนักลงทุนที่ เลือก จากพี่หินแมวกวักนะคะกองไพ่กองที่2เรามาดูกันว่าแนวโน้มการลงทุนรายปักษ์ของคุณในปักแรกของเดือนพฤษภาคม 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอเค <laughs> โอเค แนวโน้มการลงทุนของคุณเนาะ เรียกว่าเพื่อนๆที่มา เลือก กองไพ่กองนี้นะคะก็จะ ลงทุนเอาสนุกแหละแล้วก็จะเป็นลักษณะลงทุนตามเพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถามว่าคุณลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายไหมเนี่ยก็คือ จากหน้าไพ่ก็คือคงจะไม่มากมายอะไรนะคะก็คือเรียกว่า สังคมเขาลงทุนกับ เลขตัวไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ ร่วมสนุกด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะเป็นคนที่ชอบลงทุนเน้นสนุกไม่เน้นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เอาเป็นว่า แนวโน้มการลงทุนของคุณ ในปักแรกของเดือนพฤษภาคม 2567 เนี่ยต้องบอกว่า อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะแยะมากมายนักนะคะก็คือถ้าลงทุนเน้นการลงทุนสนุกสนานกับเพื่อนกับฝูงเนาะ บางคนอาจจะ เป็นลักษณะช่วยเพื่อน <laughs> เพื่อนช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะร่วมลงทุนกับเพื่อนช่วยกันหุ้นกันหารกันหรือเป็น support เพื่อนที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นโบรกเกอร์ <laughs> หรือว่าเป็นเจ้ามือนั่นเองนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นไป ลักษณะของ ท่านที่มาเลือกในกองนี้เนาะก็เรียกว่า ลงทุนเอาสังคมก็แล้วกันนะคะอย่าไปคาดหวังคิดว่า ให้มันสนุกสนานไปแล้วกันนะคะสำหรับการลงทุนปักนี้แต่ถ้าโอ้ยใครเป็นนักลงทุนที่ ชื่นชอบจริงๆเนาะชอบสนุกอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ ถึงจะขำๆแต่ก็อยากรู้ซิว่าเอ๊ะจะมีเลขอะไรที่แบบฉันควรจะลงทุนอีกไหมอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวสายเปิดอีกคำถามหนึ่งว่า ตัวเลขที่ คุณ มีแนวโน้มที่ดีเนาะหรือว่าจะเป็นตัวเลขจากไหนที่คุณควรจะลงทุนนะคะ ไพ่นี้มันค่อนข้างจะสะท้อนไฟเนาะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยกให้ดูค่ะ ก็ได้นะไม่ได้เกี่ยวอะไร มาก <laughs> ก็ เรียกว่า สำหรับตัวเลขที่คุณควรจะหามาลงทุนหรือเหมาะที่คุณจะลงทุนเนาะจริงๆแล้วเนี่ยก็ เรียกว่า ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ดีกว่ายังไม่เหมาะเท่าไหร่ดีกว่าเนาะเพราะจริงๆคุณก็เป็นลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะไม่ได้คิดจะลงทุนจริงจังนักนะคะสำหรับปักนี้นะ คนที่มาเลือกกองนี้ก็เรียกว่าแค่อาจจะอยาก บางคนอาจจะมีความหวังเนาะอยากแก้มืออยากหาตัวเลขเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวสายอ่านให้ฟังกันแล้วกันเนาะใบนี้นะคะจะเป็นตัวเลข54นะคะแล้วก็ใบนี้จะเป็นตัวเลข17นะ17ชัดไหมเอ่ยโอเค แล้วก็ใบนี้จะเป็น ตัวเลข49นะคะแต่ถามว่าแนะนำไหมสำหรับคนที่มาเลือกกองนี้ในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย ก็ถ้า จริงๆแล้ว สภาพการของคุณสำหรับปักแรกนี้นะยังไม่เหมาะจะลงทุนเท่าไหร่นะคะต่อให้จะแบบว่า สนุกสนานกับเพื่อนก็พอประมาณตนแล้วกันนะคะก็โอกาสที่จะ ลงทุนและมีกำไรเนี่ยก็ เรียกว่ายังไม่ค่อยแม้กระทั่งไพ่ที่จะแนะนำตัวเลขให้กับคุณเนี่ย ไพ่ใบปิดยังเป็นไพ่ที่เตือนว่า อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะถึงแม้จะมีตัวเลขอ่านตัวเลขอะไรไปให้ฟังเนี่ยก็อย่าพึ่งไปลงทุนเยอะนักสำหรับปักแรกนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่า ถ้าเพื่อนๆที่มาเลือกกองนี้ เป็นนักลงทุนรายปักก็แนะนำให้แต่พอสมควรก็แล้วกันนะคะอย่าเพิ่งไปทุ่มเทอะไรมากนักนะคะเรียกว่าคุณจะเป็นคนที่ ปักนี้อย่าเพิ่งคาดหวังนะคะเรียกว่าถ้าชอบก็ลงทุนขำๆเล่นกับเพื่อนไปอะไรอย่างนี้ก็พอนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามาร่วมสนุกกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้ายังไงก็ฝากกดแชร์ด้วยสำหรับ หัวข้อสนุกๆจากช่อง Soul Seer Gang ของเรานะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกๆการติดตามการรับชมมากๆเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เลือก พลังงานจาก พี่หินกองที่ 3 Golden Obsidian ที่เป็นรูปน้ำเต้าทองนี้นะคะว่าแนวโน้มการลงทุน รายปักษ์แรกเดือนพฤษภาคม 2567 ของเพื่อนๆที่เลือก กองนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า เพื่อนๆที่เลือกกองนี้เนี่ยเป็นคนชอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะมีเลขเด็ดหรือรู้เลขเด็ดอะไรอยู่ในใจละพร้อมจะลงทุนแต่ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ เหมือนแบบหวังอยากถูกเยอะเนาะหวังอยากได้กำไรคืนเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็คือเอาง่ายๆว่ามีความหวัง คนที่มาเลือกกองนี้มีความหวังนะคะก็ยังไม่ตัดสินใจด้วยนะคนที่ยังมาเลือกกองนี้ยังไม่ตัดสินใจด้วยนะว่าจะลงทุนกับตัวเลขตัวไหนนะคะจริงๆมาฟังเนี่ยอยากจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจด้วยแหละว่าควรจะลงทุนไหมหรือว่าควรจะลงทุนไปกับตัวเลขตัวไหนด้วยถูกไหมสำหรับ คนที่มาเลือกกองนี้เนาะอาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็แล้วกัน ก็ จากแนวโน้มนะคะจากแนวโน้มในหน้าไพ่เนี่ยที่เห็นก็คือ มีโอกาสนะมีโอกาสที่ดีทีเดียวมีโอกาสที่ดีแต่ว่าด้วยความที่ใจยังไม่นิ่งเนาะจะทำการใหญ่ใจยังไม่นิ่งเนี่ยมันก็เลยยังเป็นโอกาส อาศัยตีให้สัก 60-70 แล้วกันที่การลงทุน ในปักแรกของเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อนๆที่มาเลือกกองนี้จะมีโอกาสได้ กำไรจากการลงทุนในรอบนี้นะคะแต่ใจต้องนิ่งก่อนใจต้องนิ่งอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลือกเลขอะไรแล้วก็เลือกตัวนั้นอย่าเปลี่ยนนะคะ ใช่ว่าคนที่มาเลือกกองนี้ต้องอยากรู้ว่าแบบจะมีแบบฉันควรจะเลือกเลขจากไหนดีอะไรเงี้ยใส่ก็เลยเปิดให้อีกหัวข้อหนึ่งว่า เลขเด็ดที่คุณควรลงทุนเนี่ยคุณจะได้มันมาจากไหนหรืออย่างไรนะคะ อันนี้ โอเค วางไปก่อน คือต้องดึงเข้ามานะเพราะว่า ไพ่ชุดนี้มันสะท้อนไฟนิดนึงค่ะ โอเค เลขเด็ดของคนที่มาเลือกกองไพ่ จากพลังงานของพี่หินน้ำเต้าทอง Golden Obsidian ตัวนี้ แนะนำว่าถ้ายังคิดไม่ออก จากไพ่แล้วเนี่ยก็จะควรเป็นเลขที่ เพื่อนๆ ติดตามมานานนะคะควรเป็นตัวเลขที่เพื่อนๆติดตามมานานตามมาตลอดแต่มันยังไม่ได้สักทีนะคะก็อาจจะเป็นจริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะเป็นที่ตามมาเนี่ยเป็นเลขเกี่ยวกับคนในครอบครัวเป็นเลขของคุณแม่เป็นเลขของ ที่มันเคยถูกแล้วแล้วก็นานแล้วเนี่ยเนาะก็อาจจะเอามา reuse หรือว่าตัดสินใจเล่นอีกนะคะก็คือ แนะนำว่าเป็นตัวเลขที่ ติดตามมาอยู่ละกันหลักๆเลยนะเป็นตัวเลขที่ตามมาตลอดนานๆแล้วก็ ขอให้ตามต่อไปก่อน ในรอบนี้เนาะยังไม่ต้องเปลี่ยนนะคะก็อาจจะเป็นเลขเกี่ยวกับ คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยที่คุณแม่หรือว่า เทพที่ได้มาจากเทพผู้หญิงหรือว่าเป็น อะไรนะเป็น เทพที่เพื่อนๆเคารพบูชาอย่างพญานาคหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะก็เดี๋ยวดูซิว่าไพ่ตัวเลขในไพ่มีอะไรบ้างนะคะจะมีเลขอันนี้จะเป็นเลข61เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเลข56แล้วก็ใบสุดท้ายพระแม่ปารวตีนี่จะเป็นเลข26เนาะ โอเคก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาแล้วกันแต่เป็นแนวทางการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆที่มาเลือกกองที่3แล้วก็ กำลังตัดสินใจในการลงทุนแล้วกันถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็ ถ้าชอบการลงทุนเนาะแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้เลขตัวไหนในการลงก็เป็นเลขที่ตามมานานก็แล้วกันค่ะติดตามมานานเนาะก็ หรือไม่ก็เป็นเลขที่เกี่ยวกับคุณแม่หรือคนในครอบครัวฝ่ายหญิงหรือเป็น เทพผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะเป็นสายพญานาคหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ลองไปพิจารณาดูค่ะก็ถือว่าคนที่มาเลือกกองนี้เรียกว่ามีโอกาสนะคะแต่ยังไม่ได้บอกว่าคุณจะถูกนะเรียกว่าคุณมีโอกาสที่ดีก็แล้วกันนะคะยังไงก็ขออวยพรให้การลงทุนประสบความสำเร็จในปักนี้นะคะสำหรับผู้ที่มาเลือกกองนี้ยังไงก็ขอขอบพระคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับกองสุดท้ายนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก เป็นจิ้งจอกเก้าหางพลังงานจาก Golden Obsidian จิ้งจอกเก้าหางนะคะ ก็เรามาดูกันว่าแนวโน้มการลงทุนรายปักษ์สำหรับปักแรกในเดือนพฤษภาคม 2567 เพื่อนๆที่มาเลือก <coughs> พลังงานไพ่กองนี้แนวโน้มการลงทุนปักแรกนี้จะเป็นอย่างไรโอ <laughs> ใบแรกมาก็ โอเค <laughs> จากหน้าไพ่เลยนะคะกลุ่มแรกที่มาเล่นแล้วก็เลือก กองไพ่กองนี้ อาจจะเป็นคนที่ลงทุนไม่ทัน มีความ เลยทำให้แบบว่า อาจจะเป็นเลขที่ถูกด้วยนะอาจจะเป็น <coughs> เลขที่กับลงทุนแล้วได้กำไรด้วยนะแต่ปัญหาของคุณคืออาจจะ มาไม่ทันการนะคะคนที่มาเล่นอันนี้อาจจะแบบว่า ไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยหมดไปแล้วหรือ ปัญหาของคุณคือ คุณลงทุนไปแล้วเขา จ่ายไม่ครบจ่ายครึ่งเดียวนั่นเองอาจจะเป็นคนที่มีแนวโน้มจะเจอ เลขอั้นนะคะสำหรับการลงทุนในปักแรกนี้นะคะ ก็เลยทำให้ มีโอกาสถูกนะมีโอกาสถูกแต่มันมีในเรื่องของ ฟีลแบบเสียใจอะไม่เป็นไปอย่างหวังหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า มัน น่าจะเป็น บอกเลยว่าหนึ่งเป็นคนที่ ลงทุนไม่ทันเพื่อนสองเจอจ่ายครึ่งนะคะลงทุนไปแล้วเจอจ่ายครึ่งก็เลย เป็นลักษณะให้ไพ่ออกมาแบบนี้แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มาเลือกกองนี้เรียกว่าแนวโน้มการลงทุนของคุณมีโอกาส ถูกแต่ได้ อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่จริงๆคุณไม่ต้องไปเสียใจกับมันหรอกก็คือ คนไม่ถูกมีอีกเยอะเนาะถ้าคุณเป็นคนที่ถูกอ่ะมันก็คือ ยังดีกว่าหลายๆคนก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มาเลือกกองนี้เป็นกำลังใจให้แต่เอาเป็นว่า เดี๋ยวมีอีกคำถามหนึ่งแล้วกันเป็นคำถามพิเศษที่ทรายถามให้ทุกกองแหละ เรียกว่า เลขเด็ดของคุณนะคุณควรจะไปหาเลขเด็ดนั้นได้มาจาก แหล่งใดอะไรอย่างนี้นะคะเป็นหรือเลขที่คุณได้มานั้นนะมันเป็นเลขเด็ดแล้วหรือยังนะคะเดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อน นิดนึงเนาะโอเค จริงๆจริงๆมันจะล้อๆกันกับ ไพ่3ใบแรกอยู่แล้วเนาะก็คือ อย่าง คุณมีแนวโน้มที่จะ ได้เลขเด็ดมาแล้วแหละเป็นเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก อีกโลกหนึ่งเนาะ <laughs> เป็นเลขจาก วิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเลขจากอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเป็นเลขที่ คุณก็น่าจะตามมานานแหละเนาะคุณก็น่าจะตามมานานนะคะก็มี แต่จากที่ว่าจาก3ใบหลังเนี่ยกับคำถามใหม่ที่บอกว่าคุณจะได้เลขเด็ดมาจากไหนเนี่ยก็คือเรียกว่า เป็นเลขที่ คุณคิดเองก็ได้นะคุณคิดเองหรือแบบอย่างรู้ขึ้นมาเองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันก็เกิดจากการที่แบบมีอะไรมาดลจิตดลใจให้คุณอย่างรู้ขึ้นมานี่แหละเนาะก็เรียกว่ามีพลังงานบางอย่างดลเลขนี้มาให้คุณก็แล้วกันนะคะซึ่ง ก็จากในไพ่เนาะเดี๋ยวดูก่อนมีเลขอะไรบ้างอย่างใบแรกเนี่ยก็จะเป็นเลขเบอร์37นะคะ แล้วก็ใบกลางองค์พระพิฆเนศเนี่ยก็จะเป็นเบอร์9นะคะเป็นเลข9มีตัวเดียวด้วย <laughs> แล้วก็ ใบสุดท้ายนะคะเป็นพระแม่คงคาเนี่ยก็จะเป็นเลข36นะคะในไพ่ ก็เอาเป็นว่า เป็นพลังงานบางอย่างแล้วกันเป็นพลังงานธรรมชาติพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะดลจิตดลใจนะคะให้คุณได้ รับรู้ตัวเลขบางอย่างนี้ขึ้นมากันแล้วกันเนาะก็ เรียกว่าสำหรับคนที่มาเลือกกองนี้นะคะ โอกาสดีเป็นโอกาสที่ดีแต่ เนาะแนวโน้มการลงทุนของคุณก็คือ เป็นโอกาสที่ดีมีโอกาสถูก นะคะแต่ว่าโอกาสที่จะ กำไรเยอะแยะมากมายเนี่ยไม่ขนาดนั้นนะคะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะก็เรียกว่าการตัดสินใจเป็นของคุณเนาะการมาดูคลิปนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วกันนะคะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุนสำหรับปักแรกของเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกการเข้ามารับชมรับฟังขอฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง Soul Seer Gang ด้วยนะคะใจจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปสนุกๆออกมาให้ชมต่อๆไปนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ